สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูเมนูนะครับ ปลาทอดนะครับปลาทอดลุยสวนนะครับ ก็ ไม่ได้ดูกรรมวิธีการแล่หรือการบั้งนะครับ ก็มาดูการทอดเลยดีกว่านะครับ มาถึงก็ทอดเลยนะครับ นี่ครับเนื้อปลาเราหั่นเป็นเต๋านะครับคลุกกับแป้งนะครับ แป้งทอดกรอบ อันนี้เราเปิดไฟแรงเลยนะครับ เพื่อนๆ เปิดไฟแรงเนื่องจาก เราต้องเปิดไฟแรงนะครับ ไล่ครับไล่ความชื้นก่อนนะครับ ความชื้นสังเกตยังไงครับ ดูง่ายๆนะครับ ก็คือดูจากฟองในน้ำมันนะครับ ถ้าน้ำมันนะครับที่เราทอดนะครับ น้ำมันปาล์มนะ ผมใช้น้ำมันปาล์มนะครับ น้ำมันปาล์มที่ทอดเนี่ยยังมีฟองอยู่เยอะ ก็แปลว่าความชื้นนะครับ จากตัวเนื้อปลาเนี่ย ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ ถ้าความชื้นเยอะความกรอบก็ยังไม่ไม่เขาเรียกว่ายังไม่ถึงจุดกรอบนะนะครับนี่ผมเปิดไฟแรงเลยนะครับ คราวนี้เราจะดูยังไงเราก็ต้องดูว่าตัวฟองน้ำมันเนี่ยให้มันจางลงนะครับ พอจางลงเสร็จนะครับ เราก็ทำการนะครับเร่งไฟนะครับเร่งไฟ อันนี้เราทอดไฟแรงแล้วแล้วก็เร่งไฟอีกทีหนึ่งเพื่อจะรีดนะครับรีดความชื้นออก เพื่อจะทำให้กรอบนอกนุ่มในนะครับ ตอนนี้นะครับสีปลาเนี่ยสีเนื้อปลาเนี่ยขาวสวยนะครับ เพราะว่าเราชุบแป้งบางๆนะ ถ้าชุบหนาไปหรือเปียกไปนะครับ เนื้อปลาจะไม่เหลืองสวย เพราะว่าแป้งนะครับ ตัวแป้งตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยจะเกาะหนาไปนะครับ แล้วพอเจอไฟแรงๆ อาจจะไม่เกรียมได้นะครับ ก็เราต้องคุมไฟให้ดีๆหน่อย ไม่ยากครับทอดไม่ยาก อันนี้ทอดไม่ติดกระทะเลยนะนะครับ ไม่ติดกระทะเลยนะ ไฟไฟต้องถึงนะครับ ไฟต้องถึงนะครับ ตัวส่วนที่แรกก็ผมเอาชิ้นเล็กหน่อยนะ ชิ้นเล็กหน่อยเนี่ยสวยๆนะ สีสันสีสันสวยงามนี่นะครับ เนี่ยก็เริ่มเริ่มหลวมแล้วกระทะเริ่มหลวมแล้วที่ผมที่ผมอ่าทำการนะครับ คนหรือว่ากลับเนี่ย เพื่อจะไม่ให้เนื้อชิ้นปลานะครับ เกาะติดกันเป็นแพนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวของตัวแป้งอยู่นะครับ พอมันไม่เกาะกันนะครับ ความสุกจะเข้าไปถึงง่าย และความกรอบก็จะกรอบทั่วชิ้นนะครับ ทั่วชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากขึ้นมาสีสันจะสวยขนาดไหนนะครับ ครับถึงช่วงเอาเนื้อปลาขึ้นจากกระทะแล้วนะครับ ตัวนี้เรายังเปิดไฟแรงสุดเลยนะ เพื่อจะรีดน้ำมันออกนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวชิ้นเนื้อปลานะครับ จะเหลืองสวยกรอบมากนะครับ นี่นะครับ ก็สองรอบก็ได้นะครับ อ่าหรือรอบเดียวได้ก็ยิ่งดี อ่ารอบเดียวเราก็ ปิดไฟนะครับ ปิดไฟ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหม้นะครับ ตัวนี้เราจะสะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะ สะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงนะครับอ่า รอรอสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมช่วยจับนะครับ เชฟแป้งนี่ก็มือไม้อ่อน ต้องเชฟต้องนะครับเชฟต้องก็นี่ครับผมให้ดูใกล้ๆนะ เหลืองทองนะครับเหลืองทองกรอบสวยนะครับแยกชิ้นไม่ติดเป็นแพนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราเดี๋ยวเราจะมีน้ำยำนะครับไปคลุกกับตัวปลานะครับจะได้เข้าถึงทุกชิ้นทุกอนูนะครับ พูดไปก็น้ำลายไหลไปอยากชิมมากเลยนะ ปลาที่ทอดสดๆใหม่ๆนะครับ ความหวานความจุ้ยนะครับยังอยู่นะครับ หนังกรอบๆนะครับแล้วก็เจอเนื้อปลาที่มี texture นะครับ ที่กรอบแล้วก็กัดเข้าไปมันจะนุ่มนะครับแต่ระวังด้วยระวังด้วยนะครับเพื่อนๆระวังว่ามันจะร้อนนะครับร้อนนะครับ ก็สะเด็ดนิดนึงเนี่ยน้ำมันยังหยดอยู่นะครับผมก็ สะเด็ดให้แห้งนะครับแล้วก็มาเทใส่ตัวพักนะครับ นี่นี่ตัวเดียวนะได้เยอะมากเลยนะครับได้เยอะมาก โลครึ่งเหรอตัวนี้ โลห้าขีดโลครึ่งนะตัวนี้นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยแต่น้องปลานิลส่วนหนึ่งได้เยอะอยู่
เดี๋ยวเราไปดูนะครับการ
โรย
โรยโรยนะครับโรยยำ เดี๋ยวตัดภาพไปนะครับขออนุญาตนะครับอ่าเตรียมเลยนะครับ มือเลยครับกินเองนะครับ อ่าใส่มาเลยนะครับเทมานะครับ เรามีกระดาษซับมันนะครับ
เอาก้างออก เอ้ยเอาไอ้
ไม่เป็นไรเราวางไปเลยเนี่ยจัด เอ่อเทเลยมือเลยครับกินเองนะครับ มือยังไงเราล้างสะอาดอยู่แล้วนะ อ่าวางเลยเพราะเดี๋ยวนั้นโรยนะครับ อืม
ไปนู่นยกไปนู่น
โอ้โหมา อ่าฮะ
หนักแล้วนะทุกคน
หนักครับจานนี้หนักมาก มาถึงช่วงจัดจานแล้วนะครับอ่ะโรยนะครับช้อน อันนี้ลองอ่าโรยก่อนก็คือมะม่วงนะครับมะม่วงเปรี้ยวนะครับอ่ะโรยนี่ต่อมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวโรยอีกรอบหนึ่งเอาตัวนี้นะครับโรย เครื่องนะครับก็มีพริกขี้หนูนะครับ ตะไคร้นะครับใบมะกรูดซอยแล้วก็หอมแดงนะครับ
โอ้ยลูกจะเอาเนื้อปลาเพิ่มไหมน่ะ
อ่าครับไม่เป็นไรครับ
พริกจะได้อยู่ฝั่งนึงไง
เรา ไม่เราแยกนี่ไปไง เออแยกน่าจะไม่มีก้างตัวนี้นะครับ โอ้โหน่าทานมากนะครับ ตะไคร้หน่อยโอ้โหนี่ครับสุดจริง
ถั่ว
ถั่วนะครับไปพอละเครื่องแน่นมาก
หางหาง
หางครับอ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยเติมเอง เอาไว้ใส่ยำปลาป่องด้วย
อืม
อันนี้ผมจะไว้ใส่ยำปลาป่องด้วยนะครับ
เนี่ยเอาเอายำโรยเลย เอาปลากระป๋องเททับไปเลย
เออเดี๋ยวไปเอาป่องไปครับแล้วบีบมะนาวนะครับ
ถั่วถั่ว
ถั่วนะครับ
โอ๊ยเผื่อไม่ได้
มาเปิดให้ถือไว้ ถือถือถือถ่าย เรียบร้อยครับ โรยถั่วนะครับโอ้โห น่าเจี๊ยะสุดๆนะ
ไม่ได้ทำนานแล้วนะเมนูนี้
ไม่ได้ทำนานนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นน้ำ
เออคนก่อนคนก่อน
เป็นน้ำนะครับ
ให้มันไอ้นี่ก่อน
ผสมอะไรบ้างเนี่ย
เกลือ น้ำตาลปี๊บมะขามเปียก
อ๋อ
น้ำตาลทราย
เยี่ยมนะครับสูตรนี้ เราได้ได้ความเปรี้ยวจากนี่เนาะ
มะม่วงมะม่วงโรยอีกหน่อยไหม
นี่ครับเราก็โรย โอ้เหนียวใช้ได้ ยังไม่ต้องเยอะ
เราไม่ชอบเราไม่ชอบเจิ่งไง
ใช่ใช่อย่างเงี้ยดีอร่อย มันจะเข้าเนื้อสักสามกระบวยพอนะครับ แต่ถ้าชอบยังไงค่อยจิ้มเอานะค่อยเป็นแบบว่าฟองดูเอา
ใช่
ค่อยจิ้มอ่าสุดยอดนะครับ
อ่ะอันนี้ไว้ก่อน
เมนูนี้เรียกเมนูอะไรครับ
ปลาเต๋าลุยสวน
ปลาเต๋าลุยสวนนะหั่นไม่ค่อยเต๋าเท่าไหร่นะครับนี่ นะครับเมนูนี้นะครับ
หั่นเล็กไปนะเธอ
อืมไม่หั่นเล็กมันจะได้ทอดง่ายกินง่ายไง
อืมเอาเธอชิมเลย
นะครับ ก็ขออนุญาตชิมนะครับแหม วันนี้ขอถ่ายญาติไม่เห็นหน้านะเพราะว่าถอดเสื้ออยู่นะครับ ร้อนครับอากาศร้อน เอาเอาแค่ซ่อมมา
น้องปานีกินตามสบายเลยลูก ไม่ค่อยเห็นหน้า
นี่นะครับ เราชิมตัวนี้เลยนะครับโอ้กรอบจริงอ่ะจิ้มไปยังกรอบอยู่เลยเลย
อืม
กรอบนุ่มนะครับตัวนี้
เพราะเธอทำชิ้นเล็กมันก็กรอบ
นี่กรอบนุ่ม อือหือ ฟังเสียงครับ อือ
แต่กรอบดีว่ะพี่น้อง
อร่อยครับ
มันได้ที่
กรอบแต่ไม่กระด้างครับนุ่มข้างใน อืมอร่อย
ผมก็ไม่ได้กินนานเนาะ
อืมอร่อยมาก ไงฝากกดติดตามช่อง tatong ที่ดินผ่อนได้นครปฐมด้วยนะครับ
เอาข้าวสวย
ลาก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ปลากระป๋องยำเลยไหม